สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะวันนี้มาพบกันกับน้องหลาอีกแล้วหรือว่าหลาสไตล์สาวลาวนั่นเองวันนี้น้องหลาสิมาเฮ็ดกินนะทุกคนตอนนี้กำลังดังไฟอยู่เนาะพี่น้องกำลังดังไฟวันนี้น้องหลาสิว่ามาเฮ็ดกินนะสินึ่งปลาเนาะนึ่งผักอากาศดอกกับอ่านึ่งปลาเนาะแล้วก็แจ่วมักเล่นพี่น้องนี่คือมักเผ็ดกับมักเล่นนะนึ่งปลานะพี่น้องซื้อมามื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยสิมานึ่งเนาะเอือไฟแล้วพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาก็สิมานึ่งเลยเนาะมาเฮ็ดกินเลยมื้อนี้พี่น้องอย่ามาไกลๆ โอเคเดี๋ยวน้องหลาก็สิมากำลังสิเฮ็ดกินเลยพี่น้องค้างหม้อขึ้นแล้วก็สิล้างผักน้ำพี่น้องผักกาดนะผักกาดป้อนจากปลอดภัยจากสารพิษเด้อพี่น้องผักกาดปลูกมากับมือนะพี่น้องเอ้ยกาดดอกยั่วๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาก็สิล้างผักล้างมีนะพี่น้องเอ้ยสิมานึ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้น้องหลาก็สิเอาปลาใส่วัดก่อนพี่น้องปลาตัวเฮาเอือไปนี่นี่นะนึ่งไว้นะพี่น้องตอนนี้น้องหลาก็นึ่งปลาไว้ก่อนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องหลาก็จะล้างผักเลยนะเริ่มต้นจากการล้างผักเลยจ้ะผักของเฮาวันนี้นะพี่น้องสิมาล้างผักเด้อแบ่งไว้กินมื้ออื่นก่อนสิแบ่งไว้กินเลยพี่น้องเลยสิล้างผักนะดังไฟไว้แล้วก็สิมาล้างผักนะพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วพี่น้องสิมาล้างผักก่อนกำลังเก็บมาใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้องเลย ตอนนี้เฮากะ โอเค ตอนนี้น้องหล้าก็ล้างผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ล้างผักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือหมากเผ็ดกับหมากเล่นของเฮาเนาะ ที่มาเฮ็ดแจ่วหมากเล่นพี่น้องเอ้ย แจ่วหมากเล่นนะ ซื้อมาหน่วยละพันกีบเลยเด้อ หน่วยละพันกีบเลยหมากเล่นนะพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดซื้อมาสองพันกีบนะ กำกำละสองพันกีบเนาะ เฮ็ดแดงๆเลยจ้ะ สิปิ้ง ปิ้งไว้นะพี่น้องเอ้ย ปิ้งปิ้งแล้วก็เสียบมาปิ้งเนาะ เสียบมาปิ้งแล้วก็เราก็จะค้างไฟ ค้างไฟให้มันค่อยๆให้มันสุกแบบ สุกทางเนื้อทางหนังเลยว่าซั่น เราก็ปิ้งอะหมากเล่นนำก็มาตำแจ่วหยังประมาณนี้ก็ใส่ปลาแดกใส่แป้งนัวใส่เกลือนิดหนึ่งเนาะ นี่หมากเผ็ด เราสิปิ้งตำแบบเผ็ดๆแล้วตอนนี้น้องหล้ากำลังนึ่งปลาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาซื้อมามื้อวานนี้นะพี่น้อง ตอนนี้ ปลาซื้อมาเมื่อวานนี้ก็เลยมาเอือบไว้นะพี่น้อง กินมื้อวานนี้แหน่มื้อวานนี้ก็ต้มปลาเนาะ ต้มปลามื้อนี้กินนึ่งปลาอีก นึ่งปลากับผักนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เจ็บแขวอยู่เนาะ ยังปวดแขวอยู่พี่น้อง เว้าก็บ่ค่อยชัดเด้อ เว้าบ่ค่อยชัดเจนปานใดยังปวดแขวหลายพี่น้องเอ้ย อ่า ปวด ปวดหลาย ปวดแล้วก็ลงฮอดคอเนาะ คอไข้เลยพี่น้องเอ้ย เป็นแบบคออมดานหยังประมาณนี้เนาะ ไปกวดอยู่โรงหมอมื้อเช้าเนาะ เขาว่ามันบ่แม่นปวดแขวว่าซั่น เขาว่าปวด อ่า คอเป็นอมดานเนาะ คอแดงหยังประมาณนี้เนาะ อ่า เขาก็เลยวางยามาให้กิน วางยามาให้สามชุดเนาะ แต่ว่าเว้าบ่ค่อยแจ้ง <laughs> วางยามาให้สามชุดเนาะ มาอะมกอัมปียาแก้อักเสบ ยาดีคอแดงหยังประมาณนี้เนาะ เขาวางมาให้ให้กินเนาะพี่น้อง กินเช้าเพลแลงเลย ก็เลยกินมื้อเช้ากับตอนเพล แล้วก็ตอนแลงยังทันกินก็ยังรู้สึกว่าไข้แน่ลงแล้วเนาะ รู้สึกว่าไข้แน่ลงก็เลยมาเฮ็ดคลิปในมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาแต่งกินคือเก่า ดังไฟใส่ฟืนนะพี่น้อง บ่ได้ใส่ถ่านเนาะ ตอนนี้ก็มื้อ โอเค เดี๋ยวน้องหล้าไปเกือเป็ดก่อนเนาะ เดี๋ยวมาแล้วน้องหล้าสิมา อ่า เฮ็ดให้ อ่า สิมา อ่า แนะนำวิธีเฮ็ด อ่า อิหยัง แจ่วเนาะ แจ่วเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้อง เสียบหมากเผ็ดแล้วก็หมากเล่นพร้อม แล้วก็เราก็มาตำหยังประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว น้องหล้าไปเกือเป็ดก่อนเด้อ โอเคพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็มาแต่เกือเป็ดแล้วเนาะ สิมาเสียบ หมากเผ็ดเลยจ้ะพี่น้อง เสียบหมากเผ็ดเด้อ โอ้ เอาใหญ่ๆเนาะ มันจั่งสิคัก <laughs> นี่ เสียมักเผ็ดก่อนจ้า มักเผ็ดกะกำกำหนึ่งสองพันกีบเนาะ มักเล่นนั่นโคตรแพงเลยพี่น้อง หน่วยละพันเลย ซื้อมาหน่วยหนึ่งเพราะว่าเราครอบครัวบ่หลายนะ ตำหน่วยเดียวก็พอนะ กำลังนึ่งปลาอยู่พี่น้อง ข้าวนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มานึ่งปลาเลยมาถ่ายคลิปตอนนึ่งเลยเนาะ นี่พี่น้องเสียมักเผ็ด ประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหาหน่อไม้เลยบ่ไปหาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิไปหาฟืนเนาะ ไปหาฟืนบ่มีฟืนดังละ ฟืนเบิดละพี่น้องเอ้ย ฟืนดังเบิดละ ไปหาฟืนดังก่อน ไปหาดังยามฝนพี่น้อง หาไว้นะ คันบ่หาไว้ยามฝนบ่มีฟืนดัง บ่มีเงินซื้อถ่าน มีเงินซื้อถ่านซื้อถ่านไว้เลยก็ดี นี่ส่ำนี้ยังบ่พอเด้อ <laughs> ยังบ่พอเด้อสิบอก ตำเผ็ดๆเลยจั่งแซ่บ อ้าว อ่ะพอพอละ แฮงบ่ค่อยอันนี้ ท้องบ่ค่อยสะดวก เลยเจ็บกระเพาะขึ้นมา อุ๊ยพอละ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะมักเผ็ดก็แดงแดงนะพี่น้อง ปลากับผักสุกแล้วจั่งสิ ปิ้งมักขอกมักเผ็ดนะ จั่งสิปิ้งมักขอกมักเผ็ดแล้วก็สิตำจอกตำแจ่วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเฮ็ด อ่า กำลังนึ่งเนาะ กำลังทำการนึ่งปลาพี่น้อง กำลังทำการนึ่งปลาตอนนี้พี่น้องเอ้ย ยังทันใดอันนี้ซะเนาะ โอเค เดี๋ยวมาพอกันตอน โอเค พี่น้อง ตอนนี้ก็ อีหยังก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มักเล่นแล้วก็มักเผ็ดอีหยังก็ ตัวปิ้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สิมาตำแจ่วแล้วพี่น้อง เอา สิตำมักเผ็ดกับ อ่า แป้งนัวไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย อ่า เดี๋ยวสิเอามักเล่นลงน้ำลังเนาะ ตอนนี้จะทำการตำเลยพี่น้องจ้ะ มักเผ็ดกับเฮาปิ้งเนาะ ปิ้งค่อยๆปิ้งพี่น้องเอ้ย บ่ให้ไหม้เด้อ <laughs> คันไหม้ถือว่าจบข่าว อาจสิค่อยตำพี่น้อง เดี๋ยวมักเผ็ด สิเต้นเข้าตาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินมื้อนี้พี่น้อง เข้าครัวมื้อนี้เนาะ เข้าครัวคู่มื้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้มื้อพิเศษว่าซั่น ตั้งกล้องบ่ค่อยได้เด้อ เลยมืดนิดนึง อ่าตอนนี้น้องหล้าสิมาใส่มักเล่นตัวเฮาปิ้งโอ้มักเล่นก็บ่เห็นมันดำหลายพี่น้อง <laughs> เอามักเล่นตัวเฮาปิ้งเลยเด้อวันนี้ก็ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยอู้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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนแท้ฮ้อนแท้พี่น้องโอ้ฮ้อนหลายพี่น้อง <laughs> ฮ้อนหลายหลายฮ้อนแฮงว่าซั่นอ่าอ่าเอาเป็นจั่งใดนางมีเจ้าคือสิล่มอ่ามักเล่นตัวเฮาปิ้งพี่น้องอ่ามื้อนี้เฮาก็สิมาเอามักเล่นตำมักเล่นแล้วเนาะอึบอึบมักเล่นหน่วยใหญ่เลยพี่น้องเลยอื้อหือโอ้ตำบ่แรก <laughs> ทำการตำมักเล่นเลยนะพี่น้องเอาช่อๆๆอ่าตำแห้งๆยามมันฟงเข้าตาพี่น้องพอดีสิฮ้องไห้เลยมืดแน่เนาะพี่น้อง ตั้งกล้องบ่ได้โอเคตอนนี้น้องหล้าก็สิทำการเอาปลาแดกใส่เนาะตอนปลาแดกใส่ก่อนอ่ะเยี่ยมปลาแดกแล้วตามมาด้วยน้ำที่เฮานึ่งผักเด้ออันนี้เด้อน้ำที่เฮานึ่งผักเฮาใส่น้ำผักเลยพี่น้องแซ่บเนาะโอเคโอเคเรียบร้อยต่อไปก็คือเหตุการณ์ซิมเลยเนาะพี่น้องเอ้ยอืมก็แซ่บอยู่เด้เดี๋ยวน้องหล้าสิ <laughs> ลูกลูกสาวปุกัดทีวีเด้อปุกัดทีวีลูกสาวมานั่งเคียงข้างเสมอมาให้กำลังใจอีแม่ว่าซั่นเลยเป็นกำลังใจแม่ว่าลูกหึเป็นกำลังใจให้แม่ว่าลูกโอ้ยงามแท้เฮาก็จะทอใส่เลยเนาะเดี๋ยวน้องหล้าสิเติมเกลือนิดเด้อ <coughs> โอ้ยจะหมักหมักเผ็ดถอกจ้ว <coughs> โอ้ย <coughs> พี่น้องนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวน้องหล้าสิเติมมาเติมเกลือหน่อยนึงนะอืมเรียบร้อยว่าสั้นโอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปเลยจ้ะโอเคพี่น้องนี่คือหน้าตาปลาที่เฮานึ่งเนาะ กับแจ่ว อู้ สุดยอดเลยแจ่วพี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาเราถ่ากินเลยจ้ะ
โอเคพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็สิมากินข้าวแล้วเนาะนี่ นึ่งผักเนาะกับแจ่วหมักเล่นพี่น้อง กินข้าวกับขอยำเอาพี่น้อง ปวด ปวดแข้วพี่น้องเอ้ย ก็สิมากินข้าวเด้อมีแจ่วหมักเล่นแซ่บๆพี่น้อง นี่ก็คือหัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย เอ้าหมักเล่นเป็นจังได มันกล้ามพี่น้อง อืม มาเด้อกินกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อบดทุกผู้ทุกคนเด้อ กินข้าวแลงกับน้องหล้าจ้า สิคอยเย็บคอยย้อนนะพี่น้องปวดแขวหลายพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ แซ่บอยู่เด้อแต่ว่าสภาพคนกินมัน <laughs> มันบ่สะดวกปานใดพี่น้อง ขอหยิบขอย้อนเนาะกะว่าสิเติมข้าวเปียกอยู่วันนี้ก็เลยคิดจากนึ่งผักดิ เออนึ่งผักต่อพี่น้อง ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ก็ ไหลรถไหลไหลข้าวหนึ่งพี่น้องเพราะว่าปวดแขวหลายพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะคอยกินเนาะ ผักแซ่บๆเด้ออันนี้อาหารเป็นอาหารมักของสาวหล้าเลยจ้ะพี่น้อง อืม เผ็ดพร้อม หัวปลาพี่น้องเอ้ย หนึ่งเนาะเอาหนึ่งปลาอู้แบบมัน แซ่บเนื้อมันแน่นๆเลย อืม อยากกินแซ่บอยู่แต่คนกินบ่แซ่บเจ็บแขวหลายพี่น้องเอ้ยปวดหลาย มันแต่ดอกพี่น้อง แซ่บแซ่บหวานหวาน ผักกาดดอก โอเคพี่น้อง ตอนนี้สลากก็สิเศร้าแล้วเนาะเพราะว่าปวดแขวหลายกินต่อบ่ได้สลากก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ โอเคสำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แต่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหล้านี่เด้อมื้อนี้น้องหล้าสิขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะหรือว่าไลฟ์หน้าบ๊ายบาย